ก็สวัสดีครับ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นการติดตั้ง midi ลงไปในโปรแกรม extreme karaoke นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการสาธิตวิธีการเอาไฟล์ midi karaoke ลงไปในโปรแกรม extreme karaoke นะครับ ก็ ขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากอะไรนะครับ เพียงแต่เรา ไปดาวน์โหลด midi มาจาก ผู้พัฒนานะครับ จากนั้นเราก็จะได้ไฟล์ตัวนี้มานะครับ นี่คือไฟล์ midi ที่ผมได้แล้วดาวน์โหลดมาจาก ท่านผู้ที่ได้แบ่งปันมาให้นะครับ เราก็จะได้ไฟล์ตัวนี้มานะ ซองตัวนี้นะครับ ก็ภายในก็จะมี โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า cursor นะครับ emk lyric นะครับ แล้วก็ song นะครับ song ตัวนี้จะเป็น midi file นะครับ ส่วน cursor ก็จะเป็น cursor สำหรับ เอาไว้ปาดเนื้อร้องนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ การติดตั้งโปรแกรม ก่อนอื่นเลยครับ ให้เรามาดูที่ โปรแกรม extreme karaoke ของเราก่อนนะครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ ข้อมูลเพลงนะครับ คลิกขวาแล้วเลือกข้อมูลเพลงนะครับ ตอนนี้สังเกตได้ว่ายังไม่มีสักเพลงหนึ่งเลยนะครับ เราค้นหาดูสร้างรายการก่อนนะครับ Twitter Song Data Now นะครับ ตอนนี้โปรแกรมบอกว่าไม่มีสักเพลงเลยนะครับ เราจะสอนวิธีการเพิ่มเพลงเข้าไปในโปรแกรมนะครับ ออกจากโปรแกรมแป๊บหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลดไฟล์แล้วก็แตกไฟล์มาแล้วนะครับ เราก็จะได้ไฟล์ที่ผมเปิดให้ดูเมื่อกี้นี้ครับ Cursor Lyrics Song นะครับ เราจะเอาตัวนี้ไปไว้ที่ไหนนะครับ ให้เรามาเปิดที่โปรแกรม ดูที่ โปรแกรม Extreme Karaoke ที่เราได้ติดตั้งนะครับ คลิกขวาบนเดสก์ท็อปนะครับ จากนั้น เลือกที่ Open File Location นะครับ เราจะพบกับตำแหน่งที่โปรแกรมมันอยู่นะครับ จากนั้นให้เราไปที่ Song นะครับ ไปที่ MIDI นะครับ จากนั้นเลือกไปที่ NCN นะครับ เราก็จะเจอโฟลเดอร์ตรงนี้ครับ ให้เราทำการ Copy Folder Cursor Lyric แล้วก็ Song นะครับ เอามาวางทับตรงนี้เลยนะครับ ตำแหน่งไฟล์จะอยู่ที่ Drive C Program Files Extreme Soft Extreme Karaoke Song นะครับ MIDI NCN นะครับ เราก็ไป Copy Folder 3 อันนะครับ มาวางไว้ Song Lyric Cursor นะครับ Copy ลงไป จากนั้นก็เอามาวางไว้ที่ตำแหน่ง Drive C Program Files Extreme Soft Extreme Karaoke Song MIDI NCN นะครับ วางลงไปเลย โปรแกรมเครื่องจะถามว่ามีโฟลเดอร์ตัวนี้ซ้ำอยู่แล้วนะครับ คุณต้องการทำอะไรนะครับ คุณต้องการที่จะวางแทนที่เข้าไปหรือไม่นะ กด Yes ไปเลยครับ โปรแกรมก็จะทำการคัดลอกไฟล์มาใส่ให้เรานะครับ เราก็จะได้ไฟล์คาราโอเกะนะครับ เมื่อเราทำการ Copy มาแล้วนะครับ มาดูที่โปรแกรมจะยังไม่มีรายชื่อเพลงนะครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมาครับ เครื่องช้านิดนึงนะ ดีเลย์มากเลย จะเห็นว่าเวลาเราพิมพ์อะไรไปก็ช่างนะครับ จะยังไม่มีเพลงขึ้นมานะครับ ให้เรามาคลิกขวานะครับ เลือกที่ข้อมูลเพลงนะครับ จากนั้นสร้างรายการนะครับ Register Song Data Now นะครับ กด Yes นะครับ ก็จะเห็นรายชื่อเพลงที่เราได้ทำการเพิ่มเข้ามานะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ลองทดสอบดูนะ ขออนุญาตใส่หูฟังก่อนครับ พอจะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้คือเสียง midi โดยตรงนะครับ ยังไม่ได้ทำการใส่ปลั๊กอินอะไรลงไปนะครับ นะครับ ตอนนี้เราก็ได้เพลงที่เราต้องการมาแล้วนะครับ เพลงที่เราจะใส่ลงไปนะครับ ลองพิมพ์คำว่าไม่ต่างกันนะครับ กด Enter ครับ เพียงเท่านี้เพลงของเราก็จะขึ้นมาให้เรา ให้เราได้เอาไปร้องคาราโอเกะเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็การเพิ่มเพลงใน extreme karaoke ก็ ผมก็ขอจบโปรแกรมไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ขอตัดคลิปแล้วเลยแล้วกันนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ